เพื่อเป็นแบบอย่างและสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในด้านความเพียรความมีวินัย และความบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยหันมาสนใจกีฬามากขึ้น
การใหญ่สายการพาณิชย์บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้อำนวยการโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดขึ้นสู่เวที
ทำอยู่ในขณะนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมในลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญเลยครับสำหรับพี่ๆนักแบดมินตันทีมบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะครับผมและขอกราบเรียน สวยเลยครับผม เอาแล้วนะเอาแล้วครับผู้เกียรติ
ก็ช่วย ส่งเสริมในเรื่อง การทั้งแมตช์การแข่งขันไม่ว่าจะเป็นรายการเล็กหรือรายการใหญ่คือครั้งนี้ก็ขอขอบคุณ การบินไทยที่ ช่วยมาเป็นอีกแรงหนึ่งให้กับสโมสรบ้านทองหยอดค่ะแล้วสำหรับนักกีฬาก็ ดีใจที่มีผู้สนับสนุนดีๆแล้วก็เหมือนเขาก็คอยเป็นข้างหลังคอยให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนแล้วก็พวกเราก็จะพยายามทำผลงานให้ดี